คุณชินฐานิชถามว่าเมื่อครบองค์ปฐมฌานแล้วจะไป 2 3 ยังไงครับ
ถ้าครบองค์ปฐมฌานจริงนะฮะ มีวิตักกะที่มันนิ่มนวลนะครับคือรู้ลมหายใจช้าชัดได้ ปฐมฌานแบบของพุทธ ไม่ใช่ปฐมฌานในแบบที่ไป ทำอะไรอย่างอื่นนะปฐมฌานแบบพุทธเป็นปฐมฌานที่พระพุทธเจ้ามุ่งหมายจำเพาะถึงลมหายใจนะครับแบบอานาปานสติ นะคือรู้สึกถึงลมหายใจช้าชัด แล้วก็จิตเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจนะไม่ไปไหนนะแนบแน่นอยู่กับลมหายใจรู้ลมหายใจอย่างเดียวเป็นวิจาระ แล้วมีปิติมีความเยือกเย็นนะมีปิติอันเกิดแต่วิเวก ใจไม่ดิ้นรนกระสับกระส่ายนะมีความสุขแบบเยือกเย็น และที่สำคัญคือมีจิตนะที่เป็นหนึ่งรู้อย่างเดียว นะรู้ลมหายใจอย่างเดียวรู้เครื่องประกอบด้วยว่านะกายมันโป่งออกมาแฟบลงไปนะครับ รู้ชัดว่ากายนี้แยกเป็นต่างหากจากลมหายใจรู้ชัดว่าแยกเป็นต่างหากจากปิติรู้ชัดว่า มันมีความสบายกายสบายใจเนี่ยนะมันเป็นส่วนๆออกจากกันนะ แล้วจิตเนี่ยมีความใหญ่ มีความใหญ่มหึมานะขยายกว้างออกไปแบบไม่มีขอบเขตไม่มีอะไรห่อหุ้ม นะส่องสว่างเหมือนกับเวลาหยุด แม้กระทั่งเสียงต่อให้มีเสียงฟ้าผ่ามาก็ไม่ได้ยิน เพราะว่าจิตเนี่ยอยู่ในวิถีที่แนบเป็นอารมณ์เดียว เป็นหนึ่ง นะไม่เคลื่อน ไปสู่การรับรู้อย่างอื่นเลย แล้วก็ไม่มีความคิด นะ พอ ถ้าได้ปฐมฌานจากอานาปานสตินี้แล้วจริงๆ เวลาที่จะเคลื่อนเข้าไปสู่ องค์ฌานที่ ไปสู่ ทุติยฌาน นะ มันจะ มี สภาพของปิติเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษ คืออันนี้เราไปทำอะไรมันไม่ได้นะคือไปเร่งมันไม่ได้นะ แต่ว่าปิติเนี่ยมันจะเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบคล้ายๆกับ เป็นน้ำที่อยู่ในขอบเขตหนึ่ง นะไม่มีการไหลเข้าไม่มีการไหลออก แล้วก็มีอาการผุดโพลงขึ้นมาเหมือนน้ำพุที่ผุด เกิดความรู้สึกปิติใหญ่หลวงนะเป็นปิติที่มัน แต่เป็นปิติที่มีสตินะมีสติประกอบอยู่มีสติที่ จะ ไม่ทำให้อาการนั้นเกินความเยือกเย็น ไม่มีอาการขนลุกขนชันหัวพองเป็นกระบุงอะไรแบบนั้นนะมันมีแต่ความรู้สึกปิติซ่านไป ด้วยความรู้สึกวิเวก นะ ตัวปิติที่มีกำลังมากขึ้น จนกระทั่งมันเกิน มันอยู่ของมันตัวโดยตัวของมันเองได้ที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเหมือนกับน้ำขังไว้โดยไม่มีการไหลเข้าไหลออกเนี่ย นะตรงนั้นตัววิตกะกับวิจาระมันจะหายไปคือพูดง่ายๆว่าความรู้สึกเกี่ยวกับลมหายใจเนี่ยมันจะเบาบางมาก แทบไม่เหลือเลยหรือว่าไม่เหลือเลยนะ แต่ สติยังไม่ไปไหนมันยังมีความตื่นอยู่ เต็มตัว พอเนี่ยว่าเรามีปิติมากพอถึงจุดนั้นเนี่ย มันจะรู้สึกว่าสามารถละ อาการตรึกนึกถึงลมหายใจได้เหมือนกับสามารถเลี้ยงตัวได้ อยู่บนที่สูง อยู่บนที่สูงและกว้างขวางนะไม่มีประมาณ ตรงนั้นมันจะเกิดเป็นทุติยฌานขึ้นมานะครับแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่จิตเนี่ยนะมีความแนบไปกับความสุข ในแบบที่มันกว้างขวางกว้างมากๆเลยนะ มันไอปิติมันก็หายไปอันนั้นน่ะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอริยบุคคลสรรเสริญคือเข้าถึงตติยฌาน นะ พอมันมีความสุขแบบมีสติ เป็นความสุขอย่างใหญ่ มีสติแล้วก็ไม่หลง นะไปว่า ไอปิติเป็นของดีหรือว่า สภาพทางกายทางใจที่มันปรากฏอยู่เนี่ยเป็นของน่าเอา มันจะอยู่กับความสุขที่ คือบางที มันแล้วแต่การปรุงแต่งของจิตนะคือถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกเป็นสุขมากนะ มันสุขแบบวิเวกแบบไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย ก็ จะอยู่ได้นานแต่ถ้าหากว่า ไอ้ความสุขของเราที่มีสตินั้นมัน เหมือนกับ ยังโน้มเอียงมาทางติดปิติ มันก็อาจจะกลับมาสู่ภาวะหยาบๆนะสู่ภาวะที่หยาบลงคือเคลื่อนจากไอ้ตัวตติยฌานมาอยู่กับปิติในทุติยฌาน นะ อันนี้ก็คือ ภาวะพวกนี้เนี่ย มันจะค่อยๆเลื่อนขั้นขึ้นไปเอง แต่โดยสรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้าถึงปฐมฌานจริงนะ แล้วมีปิติมีสุขมีเอกคตาของจิตเนี่ย มันพร้อมจริงๆเนี่ยนะ ตัวปิติมันจะเด่นขึ้นมาก่อนถ้ามีกำลังสะสมกำลังมากขึ้นไปเรื่อยๆตัวปิติมันจะเด่นขึ้นมาจนเกิน จนรู้สึกว่ามันสามารถเลี้ยงตัวเองอยู่ได้ แล้วก็วิตกะกับวิจาระหายไปนะ โอเค